อันนี้ตีไปสามหมื่นหนึ่งสิบสี่ cri double attack สามหมื่นหนึ่งสิบสี่ cri อันนี้ตีไปสองหมื่นแปดสิบสี่ cri ใบเนี้ย defense สองหมื่นเก้านะครับ ใบนี้ defense สามหมื่นหนึ่งอ่าสวัสดีครับ คลิปนี้จะทำ deck profile นะ ฮีโร่ เวิลด์ สายคาเดียนเนาะอ่าอาจจะเป็นสายที่อาจจะไม่มีคนรู้จักเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปรากฏอยู่ในการ์ตูนเนาะ แล้วก็เป็นสายที่ออกของเสริมมานิดเดียวเอง พอดีว่าผมไปค้นเจออะไรแล้วก็เจอ เอ้ย มี deck คาเดียนอยู่เอามาเสริมแล้วลองเล่นดู เอ้ย เก่งดี เก่งใช้ได้ก็เลยเอามาทำ deck profile เนาะ deck ความจริงถ้ามือมันป๊อกก็คือแบบค่อนข้างที่จะแบบโกงมากๆ เทพมากๆนะ เดี๋ยวจะมาดูว่า combo มันคืออะไรเนาะ อ่ะ ก่อนอื่น flag เราใช้เป็นฮีโร่นะฮะ ส่วน buddy อ่ะจะเป็นตัวนี้เนาะ มันเป็นเหมือนตัวหลักในภาคแรกนะ ถ้าใครมีไซส์สามที่เป็นคาเดียนตัวตีสาม cri double ก็สามารถมาใส่ได้จะเป็นตัวที่เก่งมาก อันนี้ก็ผมไม่มีแหละ ก็เลยใส่มาอย่างนี้นะฮะ โอเค ไปดูตัว deck กันนะครับ อันนี้ขอเริ่มที่เวทมนต์ใบใหม่ก่อนนะครับ ใส่ใบนี้ไว้สี่ใบนะฮะ เก่งมากใบนี้ คนนี้บอกว่าเซตนะครับกี่ใบก็ได้นะฮะ ความโกงมันอยู่ตรงนี้ มันบอกว่าเมื่อเรา transform เป็นคาเดียนนะครับ เอา top เข้าสู่ soul มันแล้ว heal หนึ่ง life เนาะ อ่า แล้วเทคล่างบอกว่าการ์ดทุกใบที่เป็นคาเดียนได้รับ penetrate และต่อ soul หนึ่งใบ การ์ดทุกใบจะได้รับ power defense บวก สองพัน แล้วก็บวกหนึ่ง cri สมมุติมีสิบ soul การ์ดทุกใบจะบวกอย่างละ สองหมื่น สองหมื่น แล้วบวกไปสิบ cri ความเก่งของมันคืออย่างนี้แหละครับ เป็นของใหม่ที่แบบโคตรเทพทำให้สายคาเดียนคือเก่งมากนะ ใบนี้จะเป็นใบที่เล่นหลักนะครับ ยิ่งขึ้นมาในมือเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะฮะ โอเค ใส่ไปสี่ใบ เดี๋ยวจะอธิบายต่อว่ามันจะเล่นยังไงเนาะ โอเค ต่อมาจะเป็นเข็มขัดแปลงร่างนะฮะ ใส่ไปสี่เนาะ เข็มขัดแปลงร่างเนี่ยค่อนข้างสำคัญต่อ deck มากนะฮะ ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยลำบากสุดๆ ถึงขั้นเล่นไม่ได้ก็ได้นะฮะ มันบอกว่าจ่ายหนึ่ง life และสามารถนำคาเดียนที่เรา transform อยู่ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือได้ ก็คือใส่แค่จ่ายหนึ่ง life ก็ได้ หรือว่าจะเอาคาเดียนที่ transform อยู่ยกขึ้นมือแล้วแปลงร่างเป็นมันได้เนาะ อ่า เป็นเข็มขัดแปลงร่างนั่นเองนะ แล้วก็เทคล่างบอกว่าจ่ายสอง gauge แล้วเอามันขึ้นมือแล้วสามารถแปลงร่างเป็นคาเดียนที่อยู่ในมือหรืออยู่ในกองก็ได้นะครับ transform ลงมานั่นเองนะ มันจะสามารถทำให้เราอย่างอย่างนี้อย่างนี้ใช่ปะแล้วก็จ่ายหนึ่ง life ยกขึ้นมือแปลงร่างครับเป็นคาเดียนการที่ติดชื่อคาเดียนนั่นเอง จากนั้นน่ะไอเวทเซตอ่ะมันก็จะทำงานก็ heal หนึ่งแล้วก็ได้ soul หนึ่งนะครับ มันการ์ดทุกใบก็จะได้รับ ability เพิ่มนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเก่งมากนะครับ ใส่ item ไปสี่ใบนะฮะ โอเค ต่อมาจะเป็นใบนี้เนาะ ใส่ไว้สี่นะฮะ ใบนี้บอกว่าเป็น buddy เรานั่นแหละ transform ได้จากเข็มขัดเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถ transform ฟรีๆได้เนาะ แล้วก็ข้อคอคือจ่ายสอง gauge นะฮะ เทคมันบอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามนะครับ หรือเมื่อ transform นะฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบที่เป็นคาเดียนเนาะ แล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งได้ เอาไว้ระเบิดการ์ดเก่งๆ เวทมนต์เซตเก่งๆ อะไรเงี้ย เราก็สามารถบึ้มทิ้งหายไปได้เลย ก็เอามาเผื่อเฉยแหละ บางทีไม่ได้ใช้ก็ transform เฉยๆก็ได้ คือ deck มันอะวิธีเล่นก็คือเอาเข็มขัดทำ loop ไปเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งมี gauge เยอะก็ยิ่งดีเนาะ ยังมีเข็มขัดใช่ป่ะ เข็มขัดปุ๊บเสร็จ อ่า ยกขึ้นมือ แล้วก็แปลงร่างเป็นคาเดียน จากนั้นก็เข็มขัดอีก แปะ แล้วก็ตัวนี้ขึ้นมือ อ่า แล้วก็แปลงร่างรอบสองละ อันนี้ก็จะได้ อันนี้ก็จะได้สอง soul จากนั้นก็เข็มขัดอีก อันนี้ขึ้นมืออีก แล้วก็แปลงร่างปุ๊บเห็นปะมันจะเป็น loop อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาเข็มขัดแปะ อ่า อันนี้เป็นที่สามนะ ได้สาม soul แล้ว แล้วก็เอาเข็มขัดแปะ แล้วก็แปลงร่างอีก คือตาม gauge นะฮะ นั่นเองเนาะ แล้วก็สลับวนประมาณเนี้ยนะครับ ก็เป็นตัวช่วยหาของขึ้นมือได้ด้วย แล้วก็เป็นใบที่ทำให้เซตเราได้ soul ด้วยนะฮะ ถือว่าเก่งมากนะ ต่อมาเป็นตัวนี้ใส่ไว้สี่ใบนะ ใบนี้มันบอกว่าเมื่อ transform หรือลงสนาม heal หนึ่ง แล้วก็เทคบนบอกว่าต้องแปลงร่างจากเข็มขัดเท่านั้น เทคล่างบอกว่าถ้า transform อยู่เคาน์เตอร์ทิ้งคาเดียนจากมือแล้วลดความเสียหายสามหน่วยได้นั่นเองนะฮะ ก็เป็นใบแปลงร่างอีกใบหนึ่งเนาะ อ่า เป็นใบที่เน้นการรับนะครับ แล้วก็เป็นใบนี้เป็นใบบุก แล้วก็เป็นใบตีใบสำคัญของ deck นะฮะ ใส่ไว้สี่ใบเนาะ ใบนี้บอกว่าแปลงร่างได้จากเข็มขัดเท่านั้น แล้วก็เมื่อมันตีเรา transform เป็นตัวมันอยู่นะ เราสั่งมันตีเนี่ย แล้วถ้า drop มีคาเดียนอยู่จะได้ double attack ตัวมันมี transform กับ move ก็คือถ้ามันอยู่ในบอร์ด <laughs> มันสามารถ move มากันกลางได้อะไรประมาณนี้นะใส่ไว้สี่ใบเป็นใบที่เก่งมาก เพราะว่ายิ่งเซตเราบวกคีให้การ์ดเท่าไหร่ใบเนี้ยจะตีได้เยอะนะสมมติบวกไปสิบคีเนี่ยตีสิบสองคีสองรอบถือว่าดีมากนะฮะใส่ไว้สี่ใบนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นใบ support แล้วนะฮะ จะเป็นคนนี้ใส่ไว้สี่ใบนะฮะ ใบนี้บอกว่าเมื่อเรา transform เป็นคาเดียนชาร์จหนึ่ง gauge เนาะ เป็นใบเพิ่ม gauge ได้ แล้วก็เทคล่างบอกว่าตราบใดที่เรา transform เป็นคาเดียนอยู่ ถ้ามีมันยืนอยู่ในสนาม การนั้นจะได้บวก power หนึ่งพัน แล้วก็ได้ penetrate เนาะ ก็เป็นใบส่วนใหญ่เอา text ชาร์จ gauge นั่นเองนะ เป็นใบเพิ่ม gauge แล้วก็แปลงร่างทำ loop นะฮะ แล้วก็เป็นใบนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้าง free slot ใส่ใครก็ได้ แต่ว่าผมค่อนข้างชอบใบนี้นะ มันบอกว่าทิ้งมือหนึ่งใบแล้วชาร์จสอง gauge ก็เป็นใบที่ทำให้เราแปลงร่างได้รอบหนึ่งนั่นเองนะ โอเค ต่อมาเป็นเวทมนต์นะครับ จะเป็นผมใส่ Hyper Energy ไว้สี่ใบแน่นอน เพราะว่า deck มันกิน gauge มากๆ มี gauge เท่าไหร่ก็ใช้หมดนะครับ มีสักยี่สิบ gauge ก็ใช้หมดนะฮะ คือคือต้องใช้ gauge เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยใส่ไปสี่ใบแน่นอนนะชาร์จสี่ gauge นะฮะ ต่อมาเป็นเวทเซตอีกใบหนึ่งนะฮะ เป็นใบจั่วเนาะ บอกว่าถ้าเซตมันอยู่คาเดียนทุกใบบวก power defense หนึ่งพัน เนาะ แล้วก็เทคล่างบอกว่าสามารถทิ้งคาเดียนจ่ายหนึ่ง gauge และจั่วสองได้เนาะ ก็เป็นใบจั่วหาของอะไรเงี้ย เทคล่างบอกว่าเซตได้แค่ใบเดียวนะ เป็นเวทมนต์เซตที่ดีอยู่ใบหนึ่งเนาะ ติดไว้ในสนามได้นะฮะ ต่อมาเป็น Hero Time นะครับ ใส่ไว้สามใบเนาะ Hero Time บอกว่าไล่ได้เมื่อเราใส่ item อยู่ แล้วก็จ่ายหนึ่ง life เช็ค top สามใบ เอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge เนาะ เป็นใบเพิ่ม gauge ได้ด้วย หาการ์ดได้ด้วย ถือเป็นใบที่เก่งมาก ใส่ไว้สามใบนะครับ ต่อมาเป็นใบ search item นะฮะ ตั้งแต่วันนี้ไปเธอคือฮีโร่นะครับ มันบอกว่าไล่ปุ๊บ search เข็มขัดหนึ่งใบนั่นเองนะนะฮะ ก็เข็มขัดค่อนข้างสำคัญต่อ deck เนาะ ดังนั้นเนี่ยใส่ใบนี้ไปสี่ใบนะฮะ ต่อมาเวทป้องกันนะครับ จะเป็นใบไหนก็ได้ของฮีโร่ที่เป็นเวทป้องกันนะ เขาตีเลือดเรานะ ต้องตีเลือดเรานะ ตีมอนไม่ได้นะครับ ยกเลิกการโจมตีแล้วก็สามารถจ่ายหนึ่งหรือ heal สามได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่ deck นี้ไม่ค่อยเหลือ gauge เป็นทางเลือกให้ไว้แล้วกันนะครับ จริงๆจะไปใส่เวทอะไรก็ได้ที่มันช่วยป้องกันได้ ใส่ไปสองใบนะฮะ แล้วก็ใบนี้นะครับ เป็น สกิลไบเดอร์เนาะเป็นเวท generic จ่ายหนึ่งแล้วบิดการ์ดที่เป็น penetrate หรือ double attack ของคู่แข่งได้เนาะก็บิดตัวใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ยเก่งดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเป็นรอยัลทีผมติดไว้ใบหนึ่งคือคิดอะไรไม่ออกนะฮะความจริงจะไปใส่สกิลไบเดอร์เพิ่มขึ้นก็ได้เนาะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละจ่ายหนึ่งแล้วก็เลือกได้สามเทคนะฮะถอด soul เขาลดความเสียหายหรือว่าตั้ง turn นี้คู่แข่ง call monster ได้ไม่เกินสามใบเนาะเอาไว้หยุดการรำของฝ่ายตรงข้ามที่มันนานเหลือเกินนะฮะใส่ไว้หนึ่งใบเนาะความจริงจะไปใส่เพิ่มก็ได้นะฮะแล้วก็จะเป็น Impact สองใบเนาะ Impact เนี่ยเก่งมากนะคาเดียน Overheat นะครับบอกว่าเขามี life ห้าหรือต่ำกว่าเนาะแล้วเรา transform เป็นคาเดียนอยู่จ่ายสาม gauge ยิงสามนะฮะจากนั้นถ้าใน drop มีคาเดียนชื่อแตกต่างกันสามใบขึ้นไปเนี่ยจะได้ยิงห้าแทนจ่ายสามยิงห้านะฮะเป็นหอกเลยนะครับก็ดีมากใส่ไปสองใบเพราะว่า deck มันค่อนข้างกิน gauge นะครับแต่ว่าบางทีเอ้ยอยากปิดด้วยไม้ตายอะไรเงี้ยเออนะฮะโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับ deck คาเดียนนะเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูเนาะว่ามันเป็นไงนะบอกเลยว่าโคตรเถื่อนนะ deck มันนะจำลองนะว่าถ้ามือแรกอะมีอันนี้สองใบคือแบบเก่งจัดนะครับจริงๆมันก็มีประมาณนี้แหละแล้วก็หาการชาร์จ gauge นั่นเองนะอาจจะเป็นเข็มขัดก็ได้นะครับความจริงถ้ามีสี่ใบก็โคตร god เลยนะแต่ว่าประมาณนี้แหละสองใบกำลังดีนะครับหรือขึ้นมาใบเดียวก็เล่นได้เนาะแต่ว่าถ้าสองใบเนี่ยจะดีมากนะมีเข็มขัดอาจจะมีใบหนึ่งแล้วที่เหลือส่วนใหญ่ก็ให้เป็นใบชาร์จ gauge ก็ดีเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ได้เนาะใบชาร์จ gauge ก็จะดีมากเนี่ยถ้ามือขึ้นอย่างนี้ถือว่าเจ๋งเป้งไปเลยนะเริ่มมามีสอง gauge นั่นเองเนาะ draw charge and draw อาจจะจั่วที่ใบเพิ่ม gauge มาอะไรเงี้ยใบนี้เนาะอ่าแล้วก็ชาร์จอะไรก็แล้วแต่สมมติว่าชาร์จไปแล้วแล้วก็จั่วมาเป็นใบนี้อะไรประมาณนี้เนาะถ้ามืออย่างเงี้ยก็คือแบบเทพมากก่อนอื่นแล้วเราเซตไว้สองใบก่อนเลยนะครับอ่าทุกครั้งที่เห็นคาเดียน transform มันจะได้ soul ใบหนึ่งแล้วก็ได้เลือดนะฮะคือเมื่อก่อนอะไม่มีใบ heal นอกจากตัวกันเนาะก็คือยิ่งฟาร์มเท่าไหร่เลือดมันจะยิ่งหายไปเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมีใบนี้มามันก็จะได้เลือดคืนทำให้เรารำได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะใส่ item ปุ๊บจ่าย life เหลือเก้านะครับ item ไม่ติดคาเดียนนะครับยังไม่ได้เนาะแล้วก็ใช้ skill item เนาะยกขึ้นมือจ่ายสอง gauge แล้วแปลงร่างเป็นคาเดียนนะฮะถ้าช่วงแรกๆก็จะเอาจากกองอยู่นะเพราะกองมันยังมีพวกคาเดียนอยู่เนาะอ่าจริงๆ ตอนนี้เราแปลงมั่วๆไปก็ได้นะฮะเออแล้วแต่เนาะว่าเราจะแปลงอาจจะ buddy transform จากนั้นพวกเนี้ยอ่ามันก็จะได้อย่างละ soul เนาะปึ๊บปึ๊บนี่คาเดียน transform มันก็จะได้ heal อย่างละอันนะครับ เป็นสิบสองเนาะจากนั้นก็ใช้ skill เข็มขัดอีกนะฮะจ่าย life แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมือเนาะอ่าจากนั้นก็อาจจะใช้ Hero Time นะครับจ่าย life แล้วก็เช็ค top นะฮะก็เอาใบไหนก็ได้ขึ้นมือเนาะอ่านี่ผมไม่ซีเรียสนะสมมติได้ใบนี้ขึ้นมืออะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาสอง gauge นะโอเค คือสิ่งที่เราต้องการคือ gauge แหละ แล้วก็ใช้ skill item จ่ายสอง gauge แปลงร่างชืบอ่ายก item ขึ้นมือ แล้วก็แปลงร่างเป็นคาเดียนรอบนี้อยากได้ใบนี้ขึ้นมืออ่าเมื่อลง heal หนึ่งก่อนไอ้พวกนี้ heal heal นะครับ แล้วก็ได้ soul อ่าได้ soul ได้ soul สองสองละ ตอนนี้ทั้งบอร์ดเราจะบวกไปอย่างละแปดพันแล้วก็บวกไปสี่คีแล้วนะ แค่นี้ก็แรงแล้วนะ แต่มันยังไม่จบเท่านั้นครับ อาจจะเซตอีกนะ อ่า แล้วก็ใส่เข็มขัดครับผม จ่าย life อืม จากนั้นไล่ Hyper Energy ครับ ชาร์จสี่ อ่า เราก็ได้ gauge มาสี่นะฮะ จากนั้นก็แปลงร่างครับผม แปลงร่างสบายนะ deck นี้เน้นทำ loop เนาะ จ่ายสองแปลงร่างนะ รอบนี้อะไรอย่างนี้นะ heal สิบสามแล้วก็ heal heal สิบห้าแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยได้อย่างละ soul นะปึ๊บปึ๊บอ่า ตอนนี้มีอย่างละหกแล้วนะฮะ จากนั้นก็ล้ำอีกเรื่อยๆ เข็มขัดเหลือสิบสี่แล้วก็แปลงร่างจากสอง gauge ยกขึ้นมือ อ่า เราก็ต้องเช็คกองให้ดีนะว่าคาเดียนเราเหลืออีกเยอะไหมนะ อ่าใบนี้อีก แล้วก็ heal heal เหลือสิบหกแล้วได้อย่างละ soul หนึ่งสองเนี่ย เยอะจัดเลย อ่า แล้วก็ชาร์จ gauge หาอะไรก็ได้ชาร์จเข้าไปนะครับ ชาร์จจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะ ชาร์จไปสอง gauge เนาะ อ่า แล้วก็ใส่ item นะครับ เหลือสิบห้า แล้วก็จ่ายสองแปลงร่าง เรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ขึ้นมือฮิวแล้วก็ฮิวฮิว แล้วก็ได้ soul ได้ soul มี gauge อีกก็ทำเรื่อยๆนะ ชาร์จสอง แล้วก็ แปะ item จ่าย life แล้วก็จ่ายสองแปลงร่าง นะครับอ่ะสมมติว่าเป็น gauge สุดท้ายแล้ว แนะนำเป็นใบนี้เลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นใบที่ตี double เนาะ อ่า แล้วก็ได้อีกอย่างละสอง soul หนึ่งสองฮิวอีกสองเป็นสิบเก้าเห็นปะฟาร์ม life รัวๆนะครับ ฟาร์ม life ฟาร์ม soul จากนั้นเราก็หาตัวลงไปลงไปนะอันนี้เรา heal หนึ่งยี่สิบอะไรเงี้ย อ่ะเหลือหนึ่ง gauge จ่ายหนึ่งไป ทิ้งคาเดียนนะครับ จั่วขึ้นมาสองใบเนาะ อ่า อาจจะจั่วหาของอันนี้ผมไม่นี่แล้วกันนะฮะ คือความจริงแค่นี้มันก็แรงแล้วนะครับ อ่า หรือว่าใบนี้อาจจะความจริงอาจจะเป็นใบนี้ก็ได้นะครับ ใบนี้มี move เนาะ ย้ายไปกันกลางได้ แต่ตอนนี้คือเก่งมากนะฮะ อ่า เรามานับก่อน soul มีกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบเนาะ เซตใบนี้ก็มีหกใบเท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนับรวมไปสิบสองใบเนาะ ดังนั้นเนี่ยคาเดียนทุกใบในบอร์ดเนาะจะบวก power defense ไป สองหมื่นสี่พัน บวกไป สิบสอง cri ทั้งบอร์ดนะครับ นี่มี penetrate ทั้งบอร์ดด้วย บอกเลยว่าโกงจัดๆ อ่าใบนี้ใบนี้บวกอย่างหนึ่งก็เป็นทั้งบอร์ดบวกไป สองหมื่นห้าพัน สิบสอง cri ก็ชิวๆแค่นั้นแหละครับ อันนี้ตีไป สามหมื่นหนึ่งพัน สิบสี่ cri double attack สามหมื่นหนึ่งพัน สิบสี่ cri อันนี้ตีไป สองหมื่นแปดพัน สิบสี่ cri นั่นเองนะฮะ แล้วรู้ไหม defense อย่างละใบเท่าไหร่ ใบเนี้ย defense สองหมื่นเก้าพันนะครับ ใบนี้ defense สามหมื่นหนึ่งพันนะฮะ จบ turn ทำไงครับ เรายืน สองหมื่นสี่พัน ยืนมากกว่าอาม่าเท่านึงอะ โคตรโกง คือถ้าเรามาถึงจุดนี้ได้อะมันแล้วเนี่ยเรา life ยี่สิบอะเขาจะตียังไงให้มันเกิน สองหมื่นสี่พันอะแล้วเรา life ยี่สิบคือแบบบ้ามากนะครับ เล่นแบบเนี่ย ความจริงถ้าเราทำอย่างนี้ได้คือ complete แล้วนะฮะ ไม่น่ามี deck นอกจาก deck ที่มันเวอร์ๆตีแรงๆนะฮะก็แรง deck ก็เจาะไม่เข้าแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับการเล่นคาเดียนเนาะ ความจริงก็แค่นี้สบายแล้ว โอ้โห สบายมากไปตบคนใน Discord กระจายเลยนะฮะ เออ ยืนหนามากนะครับ อ่า เข้า turn draw อะไรอย่างเงี้ย ชาร์จจั่ว อ่า สมมติมี gauge อีกสอง gauge ก็แปลงร่างเป็นเข็มขัดอีก เข็มขัดอีกเรื่อยๆนะ ในกองหมดแล้วก็แปลงจากมือได้นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Deck Profile Cardian เนาะ อ่า สมมติว่าทำให้อย่างเนี้ยไปอย่างละยี่สิบได้ก็บวกไปยี่สิบ cri นะฮะบวก power defense สี่หมื่นก็จะแบบเวอร์กว่านี้อีกเนาะ ก็คือ deck มันแบบว่าเวอร์มากนะครับ deck มันค่อนข้างที่จะแบบ ตลกดีเนาะเออมานั่งคิดก็แบบตีแรงแรงนะก็สำหรับประมาณนี้เนาะสำหรับ deck profile คาเดียนนั่นเองนะก็ มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。